เลยครับนะ <laughs>
ได้ได้ได้
อยากรุดนี่แหละจริงๆ
ไม่รู้
ตัวแรกเลยอ่ะ
ยังสู้
กัดหรือเกาะ เออเดี๋ยวสมันเลยนะ <laughs> สายหวานถูกใจสิ่งนี้ ปลาแรงดีมากเลยครับนะ เอาเอาเอา เอาเลยที่ครับนะเออ <laughs> เป็นแล้วก็ ว่าแล้วว่าแล้วอือ อือหือ โอ้อีหลีตัวมาแล้ว ผลงานโดยรวมครับผม อืม กดไปสามแต้มครับผม
สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านด้วยครับผม เจอกันตอนเช้าๆ ที่บ่อ ตกปลากระพงเจตากันครับผม
โอ้โห
วันนี้เราได้มีโอกาสมาตกปลากระพง ผลงานนั้นจะเป็นยังไงก็ ไปรอรับชมกันได้เลยครับผม ไปกันครับ
ขาดเลย อ่าโดนนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยน่าเท่มากเลยครับนะ <laughs>
จ้ะ ไปไหนแล้วจ้ะ
หยันเบ็ดเนี่ยแหละเธอกู
บรุษสายตาครับ
ตัวแรกมาแล้ว
ยัง
โชว์ปลาหน่อยครับนะนี่ โอ้
ใช่มันกัดทั่วหมดเลยทั่วบ่อ มันเหลือเยอะมันหนีไปแล้ว ไอ้แม่งคนติดโกนกว่าจะกินได้ตายเลย ได้อยู่ห้าตัว เออห้าตัวไง ติดโกนไง ตก คนที่เขาอยากได้ ของมันก็ตกได้สองโล ไม่เคย เคยเห็นนะ
ปลามันอยู่ขอบๆนะ เอาให้มันได้ ครับรับรองว่าได้แน่นอน หืม กัดหรือเกาะ มันคือแลนแบบนี้ เกี่ยวไปหามึงล่ะ กาแลน อืมอืม น่า มาแล้วกาแลน
ไอ้ปลา
นี่ มาแล้วครับตัวแรก นี่ตัวสวยเลยนะครับผม อืม
แล้วแล้วเขาเปิดบ่อไหนก็น้อย ไอโน่ บ่อไหนตัดปลาแม่งแดกบ่อนอก แต่เราไม่เข้าไปไงเรารู้ตัวแล้ว
ทำงานเนาะ
เรารู้ตัวแล้วว่าแม่งไม่ไม่โอเคแน่นอน
นะ ใช่
แต่
มันไหลต่อไง
เออเข้าไปแม่งไปรวยกันข้างใน
บ่อตก
อืม
บ่อเออะ
แล้ว เออทำให้กูสงสัยว่าไอ้ อัดตัวบอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ใช่ป่ะ
แต่แต่ได้จะมีส่วนแต่ว่าผมก็
ก็ลงมามันสามสิบกว่าตัวสามแดกเลยสาม
เคยไปครั้งเดียวครับก็
กินแอกหยก
ไปตอนนั้น
ขายาว ว่า
น้ำมันตื้นอ่ะตอนนั้นแต่
หือ ยัง
เรียกไง
ทำใหม่หมดแล้ว
หยก
เอกยกกระดกว่ะ
เออหยกกระดก
มาอยู่ที่อ่ะ
สวบเลย
แล้วพอมามันตลก
ครับ
ตึกตึกเลย
อืมก็นึกว่าเกาะ
มันมันลึกใช่แล้ว
นั่นแหละ มันตึกๆกูก็เลยวัด นึกว่าเกาะ เห็นมันแลนออกยาวๆนะ
อืมตัวโง่เลยครับเพื่อน
โอ้ขายาวเลยว่าใส่
อืม สงสัยจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืมยังมีตัวกัดอยู่การเล่น หัวเบา
ตอนขึ้นก็ขึ้นลงแล้ว ยังไม่เดินขึ้นก่อน
นี่คำตันนี่พูด
อืม
เดือด
แต่ว่าปลามันลอยหลายเด้แนมเบิ่ง
บ่อเล็กวิวนู่น
ตอนตอนเคาะ โอ เอส พี นั้นพอมาฮอดต่อหน้าเนี่ย
ตั้งแต่เขาขุดหลุม
มันเอาบ่
บ่มัน
มา
มันแล่นหนีเลย <laughs> มันตกใจมันมันลอย
ปลามันลอยน้ำวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่า จึ๊ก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 มาต่อหน้าแล่นปูดออกไปเลย ครับอยู่ท้ายบ่อกัดดีอะ คนนึกว่า ว่าแล้วถูกว่าแล้วโอ้ โอ้โห โอ้โอ้เอา <laughs> โอ้แต้มสองครับนะอุ้ยไหนไหน เราคือกัด ข่าวเต็มปาก <laughs> แต้มที่สองมาแล้วครับผม ตัวสวยๆนะนี่ กาเลนเก็บใส่เข้าเต็มคอครับ แน่ คนหมานครับนี่ปลาโดดนะเออ <laughs> หมานเลยครับนะ <laughs> เอียกำลังถามเลยว่า กัดแอกใด เห็นเลยวะแอกใด
แอบขอบไง
<laughs>
แต่มันติดเหยื่ออยู่
กาเลน สี่เจ็ด โอ้ยเจอสมันเลยนะนั่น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  <laughs> สายหวานถูกใจสิ่งนี้ ปลาแรงดีมากเลยครับนะ เอาเอาเอา
แรงอยู่ใต้น้ำเลย อืม
<laughs>
เป็นกับปลาเก๋า
หือ
เอาเอาเอา
บ่ถึง คุณนึกว่าหลุดเลย อีกนึกว่าอีก พอแล้วพอแล้วบ่ต้องหมุนเข้า มันบ่ถึง อีกอีกนิดนึง
เอาเอา
ไหนเหรอ บ่ได้แล้วเบิ่งซุ มันติดมุมปากอยู่แน่นอยู่มุมนี้
แรงดีเด้อ
ยกขึ้นแหน่
แรง แรงเลยเนี่ย
มันสิหลุดย้อน นั่น ฟื้นๆยกขึ้นแหน่เออ เออ สุดยอดเลยครับนะอะไรดิครับนะเอ้ย
จิกลัวครับ เอา
<laughs>
ตัว นะว่าลวกอะไรตั้งคานะ
ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี
นะครับ
Yes! อืมอีหลีตัวมาแล้ว อุ้ย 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 อุ้ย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  หืม ปลายางครับ ปลายางบ่เห็นหมดเต็มปากนี่ ปลายางสีเขียวดำ เต็มปากเลยครับ เอ้ยแม่นปลายางนี่
ตัวละร้อยกว่าบาทเออ สับต่อไป
<laughs> ซ้ำต่อไปชีวิตติด
แล้วส่ง ยิ่งกว่าป่า
<laughs>
ปลามัน ก็เอายังปลากันแบบ ไม่เห็นบอกมัน นอนเลยเนาะ
เอาหน้า <laughs> กำลังหาว ใจเย็น
นี่คือเคยตัด โอ้ยหาโตทอกันเลยกับมือนั่นนะ
อืม
โอ้เป็นเก่าอ่ะ ปลาเก่าอย่างนี้
คำตอบที่ได้มา มึงร้อนเปล่า <laughs> มึงร้อนเปล่าวะ
ตอนเช้า
นั่นนั่นนั่น เหี้ย ย้อนวะสายย้อนวะ แม่นปะวะ เฮ้ย
เคยเลย
ใช่เปล่า มีมีน่าจะมีตัวกลัวมีตัวแน่นอน
หยอดมาปะ
เออ มีมีมีกลัวน่าจะมี ผลงานโดยรวมครับผม กดไปสามแต้มครับผมพี่ชายผมกดไป สองแต้ม คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับผม ขอบคุณครับ